สำหรับวิชานี้ก็จะเป็นวิชา ที่มีชื่อว่า Independent Study นะครับหรือ เรียกย่อๆว่า IS แต่เป็น IS ตัวที่ 2 เพราะว่า IS 1 เราเรียนไปเมื่อเทอมที่แล้วนะครับ ทีนี้สำหรับ IS 2 ของเรานะครับสำหรับ IS 2 ของเรานะครับชื่อภาษาไทยก็คือการสื่อสารนะฮะและการนำเสนอเพราะฉะนั้นเราจะมุ่งเน้นนะฮะตามชื่องานและจำชื่อวิชา เราก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการที่ให้พวกเราทุกคนเนี่ย ไปศึกษา ค้นคว้าสิ่งที่เราสนใจมาสักหนึ่งเรื่องนะครับเมื่อศึกษาค้นคว้าเสร็จได้ข้อสรุปมาแล้วเนี่ยได้องค์ความรู้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะมุ่งเน้นก็คือจะต้องให้พวกเรานะครับเอาความรู้ตรงนั้นมานำเสนอ นะครับมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังว่าสิ่งที่เราไปเจอเนี่ย สิ่งที่เราได้องค์ความรู้มาเนี่ยมันคืออะไรซึ่งลักษณะการนำเสนอก็จะมี2แบบ นะแบบแรกคือการนำเสนอรูปแบบเดี่ยว นะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบกลุ่ม ส่วนผลการเรียนรู้ ของวิชานี้ก็จะประกอบไปด้วย5ผลการเรียนรู้นะครับสิ่งที่หนูจะต้องได้ นะครับสำหรับการเรียนวิชานี้นะครับผลการเรียนรู้แรกก็คือพวกเราทุกคนจะต้อง วางโครงร่างการเขียนนะครับหนูจะต้องทำเล่มรายงานนะครับตัวเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นการทำเล่มรายงานหนูจะต้องทำโดยที่ถูกเป็นเล่มรายงานที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์องค์ประกอบแล้วก็วิธีการที่ถูกต้องนะครับนี่สิ่งแรกที่หนูจะต้องได้ก็คือการเขียนเล่มรายงานที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์นะครับ2การเขียนเล่มรายงานเนี่ยจะต้องเป็นการเขียนเชิงวิชาการ นะฮะตามกำหนดก็คือความยาว 2,500 คำแต่ อนุโลมได้ยืดหยุ่นได้อาจจะไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ3พวกเราจะต้องนำเสนอข้อค้นพบหรือข้อสรุปที่หนูไปศึกษามานะครับซึ่งลักษณะการนำเสนอจะเป็นเดี่ยวหรือกลุ่มเดี๋ยวพวกเราไปเลือกกันอีกทีนึง นะครับซึ่งการนำเสนอนั้นจะต้องเป็นการนำเสนอโดยใช้สื่ออุปกรณ์ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวจะ แจ้งอีกทีนึงว่าจะใช้รูปแบบไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันยังเป็น ช่วงการเรียนออนไลน์อยู่นะครับการนำเสนออาจจะยัง มานำเสนอหน้าชั้นเรียนไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาดูรูปแบบกันอีกทีนึงนะครับข้อที่4มีการเผยแพร่งานนะครับสู่สาธารณะก็คือมีการนำเสนอให้เพื่อนๆนั่นแหละในห้องเรียนนั่นแหละสาธารณะในที่นี้ก็คือเพื่อนๆของเราทุกคนได้รับฟังนะครับแล้วก็5นะครับก็คือเป็นงานที่มีประโยชน์มีคุณค่า ไม่ใช่งานที่ทำมาแล้วไม่มีประโยชน์นะงานที่หนูจะต้องทำ นะสิ่งที่หนูจะต้องศึกษาและมานำเสนอเนี่ยจะต้องมีประโยชน์ด้วยนะครับนี่ก็คือ5ผลการเรียนรู้ที่จะ ได้สำหรับการเรียนในวิชานี้นะครับทีนี้กระบวนการมาดูกระบวนการสำหรับการเรียนวิชานี้ นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆส่วนแรกก็คือส่วนที่หนูจะต้องไปศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้มา ซึ่งไอการศึกษาค้นคว้าสร้างองค์ความรู้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนูจะทำ ในรูปแบบไหนเดี๋ยวหนูจะต้องเลือกแล้วก็ส่งงานครูท้ายคาบ นะครับหนูจะต้องเลือกเอาว่าสิ่งที่หนูจะไปศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้เนี่ยหนูจะไปศึกษาในรูปแบบของการสำรวจ การทดลองหรือการสร้างสิ่งประดิษฐ์อันนี้แล้วแต่เลยใครจะทำแบบไหนครูให้อิสระเต็มที่ แต่เมื่อทำเสร็จปุ๊บสิ่งที่หนูจะต้องทำในกระบวนการที่2ก็คือการนำข้อมูลนั้นมา นำเสนอนี่คืออีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการวิชานี้มีแค่2ส่วนเท่านั้นตามที่อธิบายไปเลย นะครับ ทีนี้นี่แหละทุกคนฟังให้ดีนะท้ายคาบหนูจะต้องส่งอันนี้ให้ครู ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ สิ่งที่หนูจะต้องศึกษาอย่างที่บอกไปนะครับว่าหนูแต่ละคนเนี่ยจะศึกษาในรูปแบบที่ต่างกันก็ได้ครูไม่ได้บังคับนะครับ ทีนี้ไอ้สิ่งที่หนูจะต้องศึกษาเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่อย่างล่ะ นะครับตอนนี้บางคนอาจจะยังปื้นแปดด้านว่าให้หนูไปศึกษาอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ประเภทของการศึกษาค้นคว้าเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทแล้วครูจะให้หนูเลือก ว่าหนูจะเลือกแบบไหน เพื่อที่จะทำส่งครูทั้งเทอมนี้ นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นระยะเวลายาวนะครับตอนนี้ นะครับเราอาจจะยังคิดหัวข้อนี้มาได้แต่พอเวลาระยะเวลาผ่านไป เราอยากเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลา นะครับแต่อันนี้ให้อยากให้ดูคร่าวๆก่อนให้มีเป้าหมายก่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ดูให้ดีนะมีกี่ประเภทและหนูต้องเลือกนะหนูรู้เลยว่าหนูชอบแบบไหนเดี๋ยวหนูเลือกมาแล้วส่งครูท้ายคาบนะครับอ่ะประเภทที่1ถ้าใครอยากทำแบบนี้ฟังให้ดี นะฮะการศึกษาค้นคว้าโดย รูปแบบหรือประเภทที่1เนี่ยจะเป็นการศึกษาค้นคว้าในลักษณะของการสำรวจรวบรวมข้อมูล นะฮะการสำรวจรวบรวมข้อมูลใครสนใจประเภทนี้ดูนะครับการสำรวจรวบรวมข้อมูลมีวัตถุประสงค์ในการรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วนำข้อมูลมา จัดจำแนกหรือจัดหมวดหมู่ให้มันเหมาะสมนะครับโดยข้อมูลจะต้องเป็นข้อมูลที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของตัวเราเอง เราอยากรู้อะไรเราไปสำรวจนะฮะเราไปเก็บข้อมูลซึ่งพอเก็บข้อมูลเสร็จหนูก็จะต้องเอาข้อมูลนั้นมานำเสนอให้เพื่อนฟังซึ่งวิธีการในการเก็บข้อมูลก็มีหลากหลายขึ้นอยู่กับพวกเราจะใช้ การทำแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์หรือการบันทึกข้อมูลก็ได้ นะครับเคยทำไหมแบบสอบถามแบบสำรวจเคยทำไหม เคยทำไหมที่ให้ติ๊ก5 4 3 2 1อ่ะเคยทำปะ
เคยครับ
ดีดีดีมากปานกลางอะไรพวกเนี้ย
เคยครับ
เคยทำปะอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าการทำแบบสำรวจเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำแบบนี้ นะครับใครอยากทำลักษณะนี้ก็เลือกการทำแบบสำรวจ ทีนี้ครูก็จะมีตัวอย่างมาให้นะครับตัวอย่างการสำรวจข้อมูล นะครับคือการสำรวจข้อมูลเนี่ยหนูจะต้องมีประเด็นก่อนว่าหนูจะสำรวจเรื่องอะไร ซึ่งแต่ละคนแต่ละกลุ่มก็จะห้ามซ้ำกัน นะฮะห้ามซ้ำกัน นะครับตัวอย่างที่ครูจะนำเสนอมาให้มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น การสำรวจ ทัศนคตินะฮะทัศนคติก็คือความคิด การสำรวจทัศนคติต่อการป้องกัน นะครับการป้องกัน ขออภัยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับครูพิมพ์ตกการป้องกัน โควิดนะฮะโควิด นะการป้องกัน COVID19 นะฮะ การป้องกัน COVID19 นะฮะที่แตกต่างกันนะของนักเรียนกลุ่มที่ดูการ์ตูนกับกลุ่มที่อ่านนิตยสาร อันนี้คือหนูอยาก ถ้าใครอยากสำรวจว่าเฮ้ยเด็กที่ดูการ์ตูนกับเด็กที่อ่าน นิตยสารโควิดเนี่ยมีความคิดในการป้องกันโควิดต่างกันไหมหนูก็ต้องไปทำแบบสำรวจมาไปทำแบบสอบถามไปทำแบบสัมภาษณ์มาอันนี้ก็จะมีลักษณะของการสำรวจ นะครับ2นะ2นะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการสำรวจความพึงพอใจต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID19 ของโรงเรียนตึ๊ดๆๆโรงเรียนอะไรถ้าเป็นโรงเรียนเราก็โรงเรียนตันติโรงเรียนวิเศษชัยชาญตันติวิทยาภูมิอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นลักษณะของการสำรวจเหมือนกันคือถ้าหนูอยากรู้ว่าเฮ้ย เด็กนักเรียนเนี่ยพอพึงพอใจต่อการป้องกันโควิดของโรงเรียนไหม นะครับมาตรการป้องกันโควิดของโรงเรียนไหมหนูก็ไปสำรวจมาออก ลอง ดีไซน์นะครับหรือคิดแบบสำรวจแบบสอบถามมาแล้วก็เอาไปให้ นักเรียนม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 นะครับติ๊กข้อมูลมาให้หนูแล้วหนูก็มารวมแล้วก็สรุปผลให้ครู อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือการสำรวจพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของนักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนตึ๊ดๆๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการสำรวจเหมือนกันหนูอยากรู้ว่าโรงเรียนเรา นะครับเด็กม.2 เนี่ยเด็กม.2 โรงเรียนเราเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่มากน้อยแค่ไหนหนูก็ สร้างแบบสำรวจมาแบบสอบถามมาแล้วก็ไปให้เด็กม.2 นะฮะทำแบบสำรวจติ๊กมาว่าใครสูบใครไม่สูบสูบบ่อยสูบไม่บ่อยสูบกี่ครั้งต่อสัปดาห์อะไรพวกนี้หนูก็ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการทำแบบสำรวจนะถ้าใครสนใจจะทำแบบนี้ก็เก็บไว้ในใจเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับแบบที่หนึ่งผ่านไหมครับ ผ่านไหม ผ่านไหมครับ
ครับ
พอจะเข้าใจไหมแบบที่หนึ่ง
เข้าใจครับ
เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งใครคิดว่าอยากทำแบบนี้ก็เก็บไว้ในใจก่อนเดี๋ยวรอฟังอีก ที่เหลือก่อนนะครับแบบที่สองคือการทดลอง นะแบบที่สองคือการทดลองการทดลองมีวัตถุประสงค์อะไรก็เพื่อศึกษาหลักการและออกแบบ การค้นคว้าในรูปแบบการทดลองเพื่อยืนยันหลักการทฤษฎีต่างๆเคยทำการทดลองไหม ถามก่อน พงศธรเคยทำการทดลองป่ะ พงศธรเคยทำการทดลองป่ะ พงศธรเคยทำการทดลองป่ะลูก ไม่อยู่แล้วนะครูเช็คขาดนะครับ
เพื่อนเปิดไมค์ไม่ได้ครับครู
เอาละครับงั้นพิมพ์มาก็ได้พิมพ์มาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คนอื่นนะมีใครเคยทำการทดลองบ้างเอางี้ดีกว่าครูถามเลย
ครับ
เคยทำวิชาไหน วิชาอะไรที่ทำการทดลองบ่อยๆวิทยาศาสตร์นะถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็จะคล้ายๆกันคือให้หนูไปคิดค้นวิธีการทดลองสักเรื่องหนึ่งมานะถ้าใครอยากทำการทดลองก็ไปคิดค้นเกี่ยวกับการทดลองที่นำมาพิสูจน์ทฤษฎีต่างๆสักหนึ่งอันนะครับนะแล้วก็นำผลการทดลองมานำเสนอให้เพื่อนฟัง
วิทยาศาสตร์ครับ
วัตถุประสงค์คือแค่นั้นเองแต่สิ่งที่หนูจะต้องมีก็คือหนูจะต้องมีประเด็นที่หนูอยากจะทดลองไม่ใช่อยากทดลองเฉยๆแต่ไม่รู้ทดลองอะไรไม่ได้ นะครับเหมือนกับการสำรวจต้องมีประเด็นที่อยากสำรวจด้วย นะครับอ่ะตัวอย่างการทดลองเช่นอะไรบ้างทดลองเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของต้นถั่วที่ปลูกด้วยวัสดุที่แตกต่างกันอย่างนี้ก็เป็นการทดลอง นะการทดลองนี้ก็คือเช่นหนูไปเอาวัสดุปลูกสัก 4-5 ชนิดมาแล้วก็เอามาใช้ปลูกต้นถั่วแล้วดูว่าใคร วัสดุอันไหนต้นถั่วโตที่สุดเนี่ยหนูก็นี่คือการทดลองนะครับใครอยากทำแบบนี้ก็ได้ นะฮะ คือการเปรียบเทียบวัสดุนะครับหรือเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของปุ๋ยสูตร A กับสูตร B ที่มีต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวเช่นหนูอยากรู้ว่าเฮ้ยปุ๋ย A กับปุ๋ย B เนี่ย ปุ๋ยยี่ห้อ A ปุ๋ยยี่ห้อ B ยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนนะครับทำให้ต้นข้าวโตเร็วกว่ากันอันนี้ก็คือการทดลองแหละเพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากรู้หนูก็อะไรฮะไปทดลองมาแล้วก็เอาผล มานำเสนอเพื่อนนะครับหรือจะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพของเซลล์ไฟฟ้าจากถ่านผลไม้ นะฮะไปสร้างเซลล์ไฟฟ้ามาเคยทำไหมเซลล์ไฟฟ้า หรือเคยดูในคลิปไหมเอาผลไม้เปรี้ยวๆมาจิ้มสายไฟลงไป จิ้มสายไฟลงไปในผลไม้เช่นผลส้มผลมะนาวและทำให้หลอดไฟติดเคยเห็นไหม
เคยครับ
เคยครับ
อย่างเงี้ยก็เป็นการทดลองเหมือนกันแต่หนูก็จะต้องมีการเปรียบเทียบผลไม้ที่มันหลายๆชนิดนิดนึงนะครับว่าใครได้ ผลไม้ชนิดไหนดีที่สุดนะครับในการให้พลังงานไฟฟ้านะครับหรือจะเป็นการศึกษาความสามารถในการเก็บอุณหภูมิของลูกประคบ นะโดยธัญพืชอย่างเงี้ยก็เป็นการทดลองเหมือนกันเป็นการดูประสิทธิภาพในการเก็บรักษาอุณหภูมิ นะธัญพืชชนิดไหนเก็บรักษาอุณหภูมิได้ดีที่สุดอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการทดลองหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจทำเรื่องนี้ก็เก็บไว้ในใจ หรือถ้าใครตอนนี้กำลังสนใจทั้งสองอย่างเลยสำรวจด้วยทดลองด้วยก็ชั่งใจเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเลือกกันอีกทีนึง นะครับนะพอจะมองภาพออกไหมการทดลอง พอจะมองภาพออกไหม
ครับ
นะครับแบบที่3อาจจะยากนิดนึงเพราะว่า ในระดับความรู้ของเราตอนม.ต้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่จะเกินความสามารถเราไปนิดนึงแต่ก็ต้องให้รู้ไว้นะครับนั่นก็คือการศึกษา ทฤษฎีหลักการและแนวคิดใหม่ๆอันนี้จะเป็นเรื่องของ การสร้างความรู้ใหม่เลย นะครับที่เป็นความรู้เกี่ยวข้องกับหลักการวิชาการทฤษฎีต่างๆนะครับพวกนักวิทยาศาสตร์ก็จะใช้ การศึกษาพวกทฤษฎีหลักการพวกนี้ในการคิดค้นประเด็นหัวข้อใหม่ๆแล้วก็เขาก็จะได้รับรางวัลพวกนี้นะครับเหมือนการคิดสูตรใหม่เอาง่ายๆเรียนคณิตศาสตร์เรียนวิทยาศาสตร์มีสูตรคำนวณไหม มีปะเคยเจอสูตรไหม
มีครับ
สูตรพวกนั้นแหละนั่นก็คือแนวคิดใหม่ๆที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ นั่นก็คือการศึกษาทฤษฎีหลักการหรือแนวคิดใหม่ๆนะครับซึ่งอันเนี้ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยครูจะขอ นะครับครูจะขอละไว้นะครับไม่ให้พวกเราทำเพราะว่ามันจะยุ่งยากจนเกินไปเกินความสามารถพวกเราด้วย นะครับให้พวกเรามานั่งคิดสูตรใหม่แล้วไหวไหม นะ ให้นั่ง
ไม่
ไม่ไหวครับ
เป็นด็อกเตอร์ไตรรัตน์อย่างเงี้ยถ้าคิดสูตรใหม่ได้ดีไหม เป็นด็อกเตอร์เลยคิดสูตรใหม่ได้ นะครับอันนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะ over ไปนิดนึงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยให้รู้ว่าจักไว้คร่าวๆ ก็พอนะครับแต่ว่าจะไม่เน้นตรงนี้เท่าไหร่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูผ่านไปเลยนะครับมาดูอันสุดท้าย นะก็คืออันนี้ ครูเชื่อว่าหลายๆคนอยากทำอันนี้ เพราะน่าจะง่ายที่สุดนั่นก็คือการสร้างสิ่งประดิษฐ์ นะการสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับซึ่งการสร้างสิ่งประดิษฐ์ก็คือการนำความรู้ที่เรามีเนี่ยมาสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆหรือไม่อาจจะเป็นอาจไม่จำเป็นจะต้องสร้างใหม่ทั้งหมดแต่เป็นการเอาเครื่องมือเก่าๆมาปรับปรุงมาประยุกต์ ให้เกิดประโยชน์อย่างนี้ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น การสร้างเครื่องควบคุมการรดน้ำแบบอัตโนมัติรดน้ำต้นไม้นะครับเราเฮ้ยที่บ้านเรามีสวนว่ะ เรามีสวนมะม่วงอย่างเงี้ยเราอยากสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาอันนึงที่ช่วย ควบคุมการรดน้ำต้นไม้ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปเสียแรงอย่างนี้ใครมีไอเดียก็ทำได้นะครับหรือการสร้างการประดิษฐ์เตาไร้ควัน เคยเห็นเตาไหมเตาถ่านอะ ที่บ้านใครมีบ้างเตาถ่าน
ครับผมมี
บ้านผมมี
กินหมูกระทะกินใครไปกินหมูกระทะเตาถ่านบ้าง เคยไหม
เคยครับ
จริญญาเคยกินไหมจริญญา
เคยครับ
เคยค่ะ
นะฮะมันมีควันไหม
มีครับ
เราชอบไหมควันอ่ะ
ไม่ครับ
อย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยเรามองว่ามันไม่ดีเว้ยเราก็ลองไปลองหาความรู้มาแล้วก็ประดิษฐ์เป็น เตาที่มันไร้ควันอย่างเงี้ย นะครับมันก็กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆได้เหมือนกันนะครับไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย search คำว่าสิ่งประดิษฐ์อะไรพวกนี้หนูก็ไปเอาไอเดียเข้ามาแล้วก็มาสร้าง ซึ่งการสร้างสิ่งประดิษฐ์อันเนี้ยครูไม่ได้บังคับนะครับว่าหนูจะต้องเป็นคนทำคนเดียว อาจจะขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง หรือญาติๆข้างบ้านคนข้างบ้านเนี่ยที่เขามีความสามารถก็ให้มาช่วยเราประดิษฐ์ก็ได้อันนี้ครูไม่ว่านะ ครูไม่ว่าเลยนะครับเพราะว่าบางสิ่งประดิษฐ์เนี่ยมันอาจจะทำให้มันอาจจะเกินความสามารถเรานิดนึงหรืออาจจะมีความอันตรายต้องใช้ความชำนาญอะไรพวกนี้ซึ่งเราอาจจะยังไม่ชำนาญแต่เราอยากสร้างหนูก็ไปให้ผู้ปกครองหรือคนอื่นเนี่ยช่วยทำได้นี่ครูไม่ว่าเลยนะครับอ่ะหรือจะเป็นการประดิษฐ์จานชามเรื่องง่ายๆก็ได้จานชามจากเยื่อไผ่ อาจไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีขนาดใหญ่โอเวอร์อะไรก็ได้นะอย่างเช่นเนี่ยประดิษฐ์จานชามจากเยื่อไผ่ เอาพวกเยื่อต้นไผ่อะ มาอัด เป็นแผ่นแล้วก็ทำเป็นจานเป็นชามอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นวัสดุที่เป็นไงครับ เอาวัสดุธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็พอใช้เสร็จปุ๊บเราทิ้งก็กลายเป็นขยะไหมจานชามจากพวก เยื่อธรรมชาติเนี่ยมันเป็นขยะไหมมันย่อยสลายไหม
มันย่อยสลายครับมันไม่ได้
มันย่อยสลายใช่มันก็จะไม่กลายเป็นขยะที่มันจะตกค้างมานะครับเป็นมลพิษเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นประโยชน์ก็ทำแค่นี้ก็ได้ครูก็ไม่ว่านะครับหรือการพัฒนาเครื่องแยกขยะ รีไซเคิลอัตโนมัติอย่างนี้ก็ได้ใครชอบแบบที่มันเป็น auto มีความรู้เรื่องกับการทำวงจรต่างๆนะครับก็เอามาใช้ได้ หรือการสร้างเก้าอี้ไม้นะครับพับได้แบบอเนกประสงค์ นะครับเคยเห็นไหมเก้าอี้ที่เขาพับได้ เคยเห็นปะ
ใช่ครับ
เก้าอี้ปิกนิกอะไรพวกนี้แต่เราสามารถเอามาออกแบบเป็นเก้าอี้พับที่มันสามารถทำมาเป็นโต๊ะ เป็นพับเก็บเป็นบันไดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูไอเดียมาก็ทำได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็นการสร้างโรงเรือนนะทำเป็นระบบช่วงนี้อะไรกำลังบูม ต้นไม้ใช่ปะ ที่บ้านใครมีที่บ้านใครเลี้ยงต้นไม้ขายมั้ง ช่วงนี้ต้นไม้กำลังแพงใช่ไม่ใช่ ถูกปะเคยเห็นไหมต้นบอนต้นกล้วยด่างอะไรพวกเนี้ย ที่บ้านใครมีมั้ง
ที่บ้านผมครับ
ผมมี
จริงปะเนี่ย ผมนี่คือใครปิติพัฒน์เหรอคือใคร
พิสิทธิ์ครับพิสิทธิ์
พิสิทธิ์ที่บ้านเพาะต้นไม้ขายเหรอ
ใช่ครับ
ต้นอะไร
มีพวกบอล
โอ้อย่างเงี้ยอ่ะเรามีที่บ้านเรามี
หลายอย่างเลยครับ
ผลิตภัณฑ์ตรงนี้อยู่เราก็อาจจะออกแบบพัฒนาเป็นโรงเรือนเพาะปลูก นะครับ แบบอัตโนมัติก็ได้เป็นตู้อบต้นไม้อะไรก็ได้เราคิดค้นมาได้เลยเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ นะครับหรือถ้ามีอยู่แล้วเอามาพัฒนาเพิ่มก็ได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือเรื่องของการสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับอ่ะ ผ่านไป4อย่างนะครับ4อย่างแต่อย่างที่3อย่างที่บอกมาว่าอย่างที่3เนี่ยละไว้แล้วกัน แค่4อย่างเนี่ยลองดูสิครับว่า เราสนใจอยากทำแบบไหน คิดว่าอยากทำแบบไหน นะครับซึ่งสิ่งที่หนูจะต้อง ส่งครูท้ายคาบเป็นคะแนนในวันนี้ก็คือให้หนูไปเลือกมาสักเรื่องหนึ่ง นะครับไปเลือกมาสักเรื่องหนึ่งซึ่งหัวข้อที่หนูจะทำเนี่ย ถ้าตอนนี้ใครยังไม่มีไอเดีย ครูมี นี่ให้ดูนะครับครูมี ชี้แหล่งที่หนูจะไปดูมานะครับก็คือ search ในช่อง YouTube ครับ2รายการนี้ นักประดิษฐ์พันล้านกับสมรภูมิไอเดียเนี่ยนะครับจะเป็นรายการที่ เขาเอาสิ่งประดิษฐ์มาโชว์กัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูสามารถไปดูไอเดียของเขาและเอามาทำได้เลย นะแต่ให้เครดิตเขานิดนึง อ่ะ นะครับอีกรอบหนึ่งนะงานที่หนูจะต้องส่งครูก็คือเดี๋ยวหนูเข้าไปที่ Google Form นี้นะครับตาม QR Code หรือลิงก์นี้ก็ได้เดี๋ยวครูแปะไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเข้าไปกรอกหัวข้อที่หนูสนใจที่จะทำเลือกมาเรื่องหนึ่ง หนูอยากถ้าหนูอยากทำสิ่งประดิษฐ์หนูก็พิมพ์สมมติหนูอยากทำจานชามจากเยื่อไผ่หรือจากเยื่อสับปะรดอาจจะดัดแปลงนิดนึงก็ได้จานชามจากเยื่อไผ่เยื่อสับปะรดหนูก็พิมพ์ พิมพ์ไปตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกประเภทมาว่าสิ่งที่หนูอยากทำประเภทไหน อยากทำจานชามก็ติ๊กที่สิ่งประดิษฐ์ นะอยากทดลองก็ติ๊กที่การทดลองอยากสำรวจก็ติ๊กที่สำรวจ ไปเลือกมาคนละหนึ่งหัวข้อนะครับ พิมพ์มาก่อนเลยนะครับใครอยากทำเรื่องไหนเราค่อยมาคุยกันครั้งหน้าก็คือวันพฤหัสหน้าว่าเฮ้ย ผมปิติพัฒน์อยากทำเรื่องนี้ เหมาะไม่เหมาะแค่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้ว ค่อยว่ากันนะจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคเนาะ รู้เรื่องเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่มนะครับส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่มแล้วก็ ถ้าใคร อยากจะย้อนกลับไปฟังเดี๋ยวครูอัพคลิปวิดีโอการสอนวันนี้ลงไปในช่อง YouTube แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยโอเคเนาะ
โอเคครับ
โอเคไหมครับเด็กๆโอเคนะ
โอเคครับ